สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันศุกร์นะคะ สวัสดีในช่วงเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลับมาพบกับแม่มดน้อยเช่นเคยสำหรับคลิปการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป ซึ่งแม่มดน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลักนะคะ การดูดวงในลักษณะแบบนี้ คำทำนายจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนั้น เป็นเรื่องธรรมดานะคะ แม่มดน้อยอยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ดูดวงเอาไว้ก็เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแต่เหนือสิ่งอื่นใด ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยากจะให้ตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงให้เยอะๆ อย่าให้หัวใจลวงคำทำนาย และก็อย่าให้คำทำนายลวงหัวใจ สำหรับดวงชะตาชีวิตนะคะของผู้ที่เกิดอยู่ในวันศุกร์นะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะไพ่ Ace of Swords ไพ่ The Chariot ขึ้นมาตามดวงชะตาเนี่ยไพ่ทั้งสองใบนี้จะบ่งบอกถึงการต่อสู้ดิ้นรนการเอาชนะต่ออุปสรรคนะคะแต่เป็นไพ่ที่มีความหมายนะคะ ซึ่งคำว่าชัยชนะนะคะ พลังกายพลังใจนะคะที่เข้มแข็ง ความไม่ย่อท้อของเราเนี่ยจะทำให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ของแม่มดน้อยมีชัยชนะต่ออุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะคะ ในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนอาจจะเป็นจังหวะของการรอคอยบางสิ่งบางอย่าง รอคอยในเรื่องของการงานนะคะ การเงิน ไพ่หมายเลข ห้าสิบ เนี่ยเป็นลักษณะของนะคะ รถติดไฟแดงนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า วินาทีเนี่ย ถ้าเรามองกันตามจริงแล้ว มันไม่นานหรอกนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปตามเงื่อนไข เป็นไปตามจังหวะนะคะ ของเวลาทั้งสิ้น หลังจากกลางเดือนพฤษภาคม แม่มดน้อยมองเห็นไพ่ที่ Empress ไพ่ Ace of Pentacles ขึ้นมาหลายๆสิ่งหลายอย่างในชีวิต จะเริ่มลงตัวมากขึ้นนะคะ อุปสรรคจะเริ่มคลี่คลาย จะมีคนเข้ามานะคะ ให้ความช่วยเหลือ รวมถึงจะมีโอกาสที่ดีทางด้านของการเงิน แล้วก็โชคลาภทางด้านของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วย ถ้าใครนะคะที่ไปสมัครงานเอาไว้นะคะกำลังรอในเรื่องของการเรียกสัมภาษณ์อยู่นะคะ ตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ จะเป็นจังหวะที่ดีนะคะ เรามีโอกาสได้รับการช่วยเหลือนะคะ หรือว่าได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ไพ่ The Empress นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นตัวแทนของความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ ถ้าเราเป็นคนโสด เรามีโอกาสพบรักนะคะ ได้พบเนื้อคู่นะคะ ที่ถูกใจเป็นคู่อุปถัมภ์นะคะ แต่ถ้าใครที่ใช้ชีวิตคู่มานานก็มีโอกาสนะคะ ที่จะตั้งครรภ์ได้บุตร ถ้าเพื่อนๆเป็นผู้ชายนะคะ มีเจ้านายเป็นผู้หญิงไพ่ใบนี้คือดวงนารีอุปถัมภ์ เราจะได้รับการสนับสนุนที่ดีนะคะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเรื่องของอาหารเครื่องดื่ม เครื่องอุปโภคบริโภค ความสวยความงาม ผ้าผ่อนแพรพันการเกษตร เลือกสวนไร่นาทั้งหลายนะคะ สินค้าที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงทั้งหมดนะคะ โดดเด่นมากๆนะคะ การค้าการขายในช่วงเดือนนี้นะคะ เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ คล่องตัวนะคะ การเงินจะคล่องมากขึ้นนะคะ สามารถนำนะคะ เงินกลับไปเคลียร์ภาระหนี้สินเก่าๆในอดีตที่เราก่อขึ้นได้นะคะ Ace of Pentacles ขึ้นมานะคะแม่มดน้อยมองว่าหลังจากกลางเดือนเนี่ยใครที่เป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะจะมีโอกาสได้โชคได้ลาภนะคะจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงของเราไพ่ The Chariot เนี่ยเป็นตัวแทนของยวดยานพาหนะนะคะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับยวดยานพาหนะของเราดูอย่างหนึ่งอย่างใดนะคะก็ควรจะใช้นะคะวิจารณ์ในการรับชมแล้วก็นะคะรับฟังให้มากๆนะคะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะกับหมายเลขนะคะรถมอเตอร์ไซค์ของเราก็ได้นะคะ ไพ่หมายเลขหกเหรียญนะคะแต่ถ้าใครที่ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะก็จะมีคนนะคะหยิบยื่นโอกาสแล้วก็ความช่วยเหลือมาให้กับเราแต่ในทางกลับกันเนี่ยนะคะไพ่ใบนี้อาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือจากผู้ที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะได้โชคได้ลาภมาแล้วก็อย่าลืมแบ่งปัจจัยส่วนหนึ่งไปทำบุญด้วยหกเหรียญเนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่นะคะใจดีใจคอกว้างขวางเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่นะคะได้มาก็ใช้ไปหมดนะคะบางคนอาจจะแก้เคล็ดนะคะเป็นซื้อบ้านนะคะซื้อผ่อนที่ดินเอาไว้ก็ได้นะคะเป็นการแก้เคล็ดนะคะแต่ด้วยความใจดีนะคะความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของเราจะทำให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ของแม่มดน้อยนะเขาเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะเมื่อใดก็ตามที่เรานั้นตกทุกข์ได้ยากต้องการความช่วยเหลือก็จะมีคนนะคะโอบอุ้มเรานะคะช่วยเหลือเราไพ่ The Hierophant เป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเทวดาคุ้มครองครูบาอาจารย์จักรวาลนั้นไม่เคยทอดทิ้งผู้ที่เกิดอยู่ในวันศุกร์นะคะเรื่องราวสิ่งที่ดีจะเข้ามาหลังจากวันที่ สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไปถ้าใครที่นะคะทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการงานรัฐวิสาหกิจกำลังรอเรื่องของการปรับเปลี่ยนตำแหน่งอยู่แม่มดน้อยมองว่านะคะผู้ใหญ่ในที่ทำงานจะให้โอกาสเรานะไพ่หมายเลขแปดคทาเนี่ยหมายถึงการขยับขยายความก้าวหน้าในเรื่องของการงานมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าในเรื่องของการขึ้นเงินเดือนก็ได้บางคนหยิบจับงานมากกว่าหนึ่งงานขึ้นไปนะคะหรือว่าสามารถเปลี่ยนแปลงนะคะความชอบส่วนตัวให้เป็นรายได้ขึ้นมาอีกทางบางคนอาจจะขยับขยายกิจการเพิ่มเติมหรือว่าลงทุนในช่วงเดือนนี้ก็ได้นะคะไพ่ King of Cups นะคะไพ่ใบนี้นะคะเป็นความรู้สึกอ่อนไหวนะคะหวั่นไหวง่ายนะคะในช่วงเดือนนี้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ค่อนข้างที่จะคิดมากนะคะอย่าคิดเยอะมากจนเกินไปหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตของเรามันก็เริ่มลงตัวมากขึ้นแล้วนะคะในเรื่องของสุขภาพนั้นนะคะใครที่มีโรคภัยไข้เจ็บที่เรื้อรังมานานนะคะแม่มดน้อยมองว่าเราจะมีโอกาสได้พบแพทย์ที่ดีนะคะรักษาได้ถูกทางรักษาได้ถูกโรคนะคะจะทำให้ตัวเรากลับมามีสุขภาพพลานามัยที่ดีมากขึ้นนะคะโรคภัยไข้เจ็บนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของนะคะความเครียดสะสมไมเกรนนะคะภาวะซึมเศร้านะคะ เส้นเอ็นนะคะกระดูกนะคะไขข้อ The Hierophant จะเป็นตัวแทนของสัญชาตญาณแล้วก็ลางสังหรณ์นะคะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในช่วงเดือนนี้นะคะ จะเหมือนกับนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ท่านอาจจะสื่อสารบางสิ่งบางอย่างกับเรานะคะ จะทำให้นะคะตัวเรานั้นอาจจะฝันแม่นหรือว่ามีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากขึ้นก็ได้นะคะ การเดินทางใกล้ไกลของผู้ที่เกิดอยู่ในวันศุกร์นั้นนะคะ จะนำมาซึ่งโชคลาภ The Chariot ขึ้นมาเนี่ยบางคนอาจจะเดินทางนะคะบ่อยขึ้นก็ได้ หรือว่ามีเกณฑ์การเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ การเรียนการศึกษานะคะจะมีโอกาสนะคะในเรื่องของการศึกษาที่ดีมีในเรื่องของความสำเร็จแต่จะต้องอาศัยในเรื่องของความพยายามด้วยนะคะแม่มดน้อยขอพลังงานจากจักรวาลนะคะให้กับผู้ที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ว่าจักรวาลมีสิ่งใดอยากจะบอกกับผู้ที่เกิดอยู่ในวันศุกร์บ้างนะคะจักรวาลบอกว่าเติมพลังให้เวลากับการพักผ่อนและชาร์จแบตเตอรี่ เพื่อเป็นการคืนความอ่อนล้าและเติมความสุขให้ชีวิตนะคะดังนั้นนะคะถ้าที่ผ่านมามันเหนื่อยนักนะคะก็พักซะหน่อยนะคะทุกคนนั้นนะคะมีวิธีการเดินเขาเรียกว่ามีวิธีการเติมพลังชาร์จแบตเตอรี่ที่แตกต่างกันออกไปนะคะหาเวลาไปเที่ยวบ้างก็ได้ทานอาหารอร่อยๆฟังเพลงเพราะๆนะคะนำพาตัวเองไปอยู่กับธรรมชาติก็ได้นะคะบางคนอาจจะนะคะไปปฏิบัติธรรมนะคะนั่งสมาธิก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นแนวทางไหนๆก็ตามนะคะอย่าลืมนะคะเติมพลัง ให้กับตัวเองด้วยนะคะถ้ามีเวลานะคะแม่มดน้อยอยากจะแนะนำให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันศุกร์นะคะหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลอยากจะแนะนำให้ทำบุญทำทานนะคะหรือว่าทำบุญกับวัดกับวาถวายสังฆทานใส่บาตรก็ได้ทำบุญสร้างกุศลแล้วนะคะก็อย่าลืมกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเหมือนกับทุกๆครั้งที่แม่มดน้อยแนะนำในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นนะคะที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ Finances and Career กับไพ่หมายเลขห้าสิบขึ้นมาเนี่ยในช่วงจังหวะที่ผ่านมานะผู้ที่เกิดอยู่ในวันศุกร์อาจจะมีปัญหากันภายในครอบครัวนะคะที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของการเงินนะคะแต่หลังจากวันที่สิบห้าพฤษภาคมเป็นต้นไปสถานการณ์เหล่านี้นะคะก็จะคลี่คลายลงความสุขนะคะความสามัคคีความปลองดองก็จะกลับมานะคะคืนสู่ครอบครัวของเราใครที่ใช้ชีวิตคู่มานานนะคะกำลังรอที่จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ไพ่ The Empress ไพ่ Ace of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยนะคะมีโอกาสสมหวังดังใจนะคะแล้วบุตรที่จะเกิดขึ้นกับเรานั้นเป็นอภิชาตบุตรด้วยนะคะเป็นบุตรที่ส่งเสริมดวงชะตาให้คุณพ่อคุณแม่นั้นทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองนะคะไพ่ The Chariot ขึ้นมาเนี่ยบางคนมีคู่ครองที่อยู่ห่างกันนะคะไม่ค่อยมีเวลาได้เจอเจอกันสักเท่าไหร่คู่ครองอาจจะอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างจังหวัดบางคนมีคู่ครองที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ King of Cups ที่ขึ้นอยู่ตรงตำแหน่งคู่ครองนะคะช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะคู่ครองอารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนนะคะค่อนข้างจะคิดเยอะนะคะน้อยใจนะคะจะพูดอะไรนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของนะคะการทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ประมาณในช่วงต้นๆเดือนถึงกลางเดือนนะผู้ที่เกิดอยู่ในวันศุกร์นะคะระมัดระวังในเรื่องของภาวะหัวร้อนนะคะความใจร้อน ความวู่วามคำพูดที่ตรงมากของเราน่ะอาจจะทำให้คนภายในครอบครัวเขาเสียใจก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่มีปัญหานะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่นะคะแยกๆกันอยู่ ถ้าถามว่าจะมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกันไหมแม่มโนมองว่าหลังจากกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปช่วงนั้นจะเป็นจังหวะที่ดีนะคะ แต่ถ้าใครที่กำลังฟ้องร้องกันอยู่นะคะ ถ้าถามว่าในเรื่องของคดีความจะจบได้ไหมนะคะรออีกสักนิดหนึ่งนะคะคดีความนะคะเราจะได้รับความยุติธรรมในเรื่องนี้นะคะในเรื่องของคดีความก็สามารถจบได้ สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะประมาณช่วงต้นเดือนถึงวันที่ สิบห้า นะคะผู้ที่เกิดอยู่ในวันศุกร์จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้คำพูดนะคะรวมถึงในเรื่องของการแสดงออกด้วย Ace of Swords กับไพ่ The Chariot เนี่ยนะคะเป็นตัวแทนของคนพูดตรงนะคะคิดอะไรก็พูดอย่างนั้นนะคะเป็นคนที่ใจร้อนนะคะความใจร้อนความวู่วามนะคะรวมถึงคำพูดที่พูดออกไปไม่ได้คิดเนี่ยอาจจะทำให้เกิดเป็นปัญหานะคะการเข้าใจผิดกันก็ได้นะคะจะต้องคิดก่อนพูด King of Cups ที่ขึ้นอยู่ตรงตำแหน่งคนรักเป็นตัวแทนของคนที่คิดเยอะนะคะคิดมากนะคะคนรักในช่วงเดือนนี้นะคะดูเหมือนกับนะคะค่อนข้างจะอ่อนไหวนะคะเหมือนกับเขาคิดมากจนเกินไปนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ก็จะต้องพยายามประคับประคองด้วยนะคะไพ่ True Love ขึ้นมานะคะไพ่ Is it safe for you to love ขึ้นมาไพ่หมายเลขห้าสิบขึ้นมานะคะแต่ถ้าในช่วงที่ผ่านมาน่ะใครมีปัญหานะคะทะเลาะกันกับคนรักถ้าถามว่าจะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันไหมไพ่หมายเลขห้าสิบเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามช่วงจังหวะเวลาหลังจากวันที่สิบห้าพฤษภาคมเป็นต้นไปจะเป็นจังหวะของการคืนดีการปรับความเข้าใจกันแต่ถ้าถามว่านะคะเรายังสามารถไว้เนื้อเชื่อใจคนคนนี้ได้หรือเปล่าคนที่เขาทำให้เราเสียใจนะจักรวาลส่งสัญญาณว่า Is it safe for you to love นะคะไพ่ King of Cups แม่มดน้อยมองว่านะเขาเองก็ได้ตกผลึกความคิดแล้วแหละเหมือนกับเขาคิดอะไรได้หลายสิ่งหลายอย่างแล้วนะคะหลังจากที่เขาได้ใช้เวลากลับไปนะคะทบทวนตัวเองไพ่ แปดคทาเนี่ยนะคะ เป็นไพ่นะคะรูปกิ่งไม้นะคะที่มีใบไม้นะคะแต่กิ่งก้านสาขาออกมาความสัมพันธ์ก็ยังสามารถไปต่อกันได้นั่นแหละนะคะ True Love หลายๆคนได้เจอแล้วนะนะคะเป็นคนที่นะคะเป็นรักแท้ของเรานะคะเป็นคนที่เป็นคู่แท้ของเราถ้าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วเราก็จะต้องนะคะถนอมความรักของเราด้วยนะคะสิ่งที่ยากกว่าการได้พบรักแท้คู่แท้นั้นก็คือการที่เราจะสามารถเก็บรักษาคนที่เป็นรักแท้คู่แท้ ของเราได้หรือเปล่านะคะ ดังนั้นถ้าได้พบรักที่ดีแล้วนะคะ ก็จะต้องถนอมน้ำใจนะคะกันให้เยอะๆนะคะ ช่วงปลายๆเดือนนะคะ ลองเอาอกเอาใจคนรักดูนะคะ เพราะว่าเรามีโอกาสได้โชคได้ลาภจากคนรักนะคะ หรือว่าได้ข้าวของที่ถูกตาต้องใจ ซึ่งคนรักนำมามอบให้ก็ได้ บางคนนะคะ เหมือนกับนะคะ มีคนรักที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ ต่างศาสนานะคะ ถ้านะคะเรามีคนรักนะคะที่เป็นชาวต่างชาติต่างศาสนานะเราอาจจะได้รับข่าวดีจากคนรักนะคะเหมือนกับเขาวางแผนนะคะที่เดินทางมาหาเราก็ได้นะคะ ส่วนอีกบางส่วนน่ะได้พบรักต่างวัยนะคะ มีคนรักที่มีช่วงวัยนะคะที่มากกว่าเราเยอะๆนะคะ ซึ่งถ้าเรามีคนรักที่เป็นชาวต่างชาติ แล้วมีช่วงวัยที่มากกว่าเราเยอะๆเนี่ย คนคนนี้น่ะนะคะจะมีลักษณะของการเป็นคู่อุปถัมภ์นะ เป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนอุปถัมภ์ค้ำชูทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะ แต่ข้อสังเกตก็คือคนนี้นะคะจะเป็นคนที่ขี้น้อยใจคิดเยอะนะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องนะคะถนอมน้ำใจเขาเอาไว้เยอะๆด้วยนะคะระมัดระวังในเรื่องของคำพูด สำหรับคนโสดนะคะ มีไพ่หมายเลข ห้าสิบ ขึ้นมา ไพ่ใบนี้เป็นรูปรถติดไฟแดงนะคะ หมายถึงหนุ่มสาวชาววันศุกร์บางส่วนนั้นนะคะ เป็นโสดมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วแหละ ถ้าถามว่าจะยังโสดอีกนานหรือเปล่า จักรวาลบอกว่าไม่นานหรอกนะคะ ช่วงจังหวะเวลาที่เหมาะสมในการพบรักนะคะ จะเข้ามานะคะ หลังจากวันที่ สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไป บางคนเป็นคนที่รักคนยากนะคะ เวลาคนมารักมาชอบเรา เราก็จะเฉยๆ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะถ้าจะรักจะชอบเราเองน่ะจะต้องเป็นฝ่ายเริ่มต้นนะคะ Finances and Career โอกาสในการพบรักของผู้ที่เกิดอยู่ในวันศุกร์นะคะ จะเข้ามานะคะ จากการที่เรานั้นไปทำงานนะคะ ไปติดต่อประสานงาน ไปดีลงานนะคะ หรือว่ามีโอกาสพบรักกับคนภายในที่ทำงานเดียวกันก็ได้ ถ้าถามว่าจะเปิดใจดีไหมนะที่ผ่านมาน่ะนะคะ ความสัมพันธ์น่ะในช่วงก่อนๆนั้นมันก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ บางคนเป็นคนที่กลัวความรักนะคะ จักรวาลส่งสัญญาณว่า Is it safe for you to love มันปลอดภัยนะ ถ้าเรานั้นจะเปิดใจรับใครสักคนหนึ่ง เข้ามาในชีวิต True Love ขึ้นมาด้วยนะคะ หลายๆคนมีโอกาสได้พบรักแท้นะ เป็นคนที่เรารอคอยมานานไพ่นะคะ The Empress ขึ้นมา ไพ่ The Hierophant ขึ้นมาเนี่ย เป็นคนที่มีศีลที่เสมอกันกับเรานะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ ไพ่ The Empress เป็นดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยนะคะ คุณผู้ชายทั้งหลายจะมีโอกาสพบผู้หญิงที่แสนดี ใจคอกว้างขวาง เธอคนนี้เป็นสายเปย์ด้วยนะคะ ส่วนคุณผู้หญิงก็ไม่ต้องน้อยใจ ไพ่ The Empress เนี่ยนะคะ หมายถึงการได้คู่อุปถัมภ์เช่นเดียวกัน แต่คนคนนี้น่ะนะคะ เขาอาจจะมีช่วงวัยที่มากกว่าเราเยอะสักนิดหนึ่ง อย่างน้อยๆก็ ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ หรือมากกว่านั้น แต่ถ้าใครนะคะที่ นะคะวันใดวันหนึ่งมีโอกาสได้พบรักกับชาวต่างชาตินะคะที่มีช่วงวัยที่มากกว่าเราเยอะๆนะคะคนคนนี้นะคะจะมีลักษณะของการเป็นเนื้อคู่อุปถัมภ์นะคะจะทำให้ชีวิตของเรามีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็สุขสบายมากขึ้นนะคะโอกาสพบรักกับชาวต่างชาตินั้นมีสูงหรือว่าเป็นคนที่ทำงานอยู่ในเครื่องแบบในหน่วยงานราชการจะโดดเด่นไปนะคะทางสายอาชีพครูบาอาจารย์นะคะทหารตำรวจนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้ว The Chariot เนี่ยนะคะมีโอกาสที่จะเป็นชาวต่างชาติสูงนะคะหรือว่าเป็นงานเกี่ยวข้องกับทางด้านของยวดยานพาหนะการเดินทางเป็นวิศวกรก็ได้นะคะซึ่งคนคนนี้น่าจะโดดเด่นไปนะคะทั้งคนที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะวันเสาร์เป็นคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์นะคะวันพฤหัสบดีก็ได้นะคะหรือว่านะคะจะเป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุน้ำราศีกรกฎราศีพิจิกนะคะเป็นชาวราศีมีนนะคะเป็นชาวราศีพฤษภ ก็ได้นะคะก็นะคะไหนๆก็ลองเปิดใจดูนะคะแม่มน้อยขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ทุกคนมีความสุขขอให้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนานะคะถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มน้อยก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าชอบคลิปของแม่มน้อยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ